Goedenavond allemaal, weer filmpje van mij. Mijn naam is Christina Rodnit. Ik maak filmpje voor iedereen die graag Nederlands willen leren. Vandaag ga ik praten over tegenstellingen uh, in het Nederlands นะคะ ภาษาไทยคืออะไรคะ เราจะพูดถึง คำศัพท์ตรงกันข้ามนะคะตรงกันข้ามคำศัพท์ที่ตรงกันข้าม มีเยอะมากนะคะ วันนี้แต่ดิฉันจะเขียนให้ละเอียด ดิฉันไม่แน่ใจ ดิฉันมีทั้งหมด เก้า กลุ่มนะคะแต่ว่าทำไมดิฉันต้องแยกกลุ่ม เพราะดิฉันว่าการแยกกลุ่มนี้มันจะเรียนง่ายนะคะอ่าดิฉันเริ่มกลุ่มแรกนะคะ ดิฉันจะให้อยู่ในกลุ่ม algemeen algemeen คืออะไรคะก็คือทั่วไปนะคะ เช่นอะไรบ้างคะเอ่อ goed slecht ก็คือ ดีแล้วก็แย่หรือว่าดีเลวหรือว่าดีไม่ดีนะคะ แล้วแต่เลย แต่ว่าความหมายก็คือดี กับ ไม่ดีนะคะ แต่บางคนก็สามารถเขียนได้หลายแบบนะคะ บางทีอาจจะคำว่า goed นะคะมันก็คือดี แต่ว่าคำว่า slecht เราสามารถเขียนได้ว่าแย่หรือว่าเลวหรือว่าไม่ดีอ่ะสามสี่อย่างนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเขียนภาษาไทยให้ด้วยนะคะ สองนะคะ mooi นะคะ mooi ก็แปลว่าสวย นะคะ แล้วก็ lelijk ก็คือขี้เหร่นะคะ สามนะคะ groot klein ใหญ่กับเล็ก อ่ะ เอ่อสี่นะคะ oud jong ก็คือ แก่แล้วก็หนุ่ม หรือเราจะพูดว่า nieuw ก็ได้นะคะ ก็คือ คำว่า oud เราสามารถเขียนได้สามก็คือ oud jong หรือว่า oud เอ่อ nieuw นะคะ ก็คือ เอ่อแก่กับอ่อน นะคะ แล้วก็เก่ากับใหม่ก็ได้นะคะ เก่ากับใหม่นะคะ veel แล้วก็ weinig ก็คือมากกับน้อยนะคะ เอ่อ lang กับ kort ก็คือเอ่อเอ่อสูงกับเตี้ยนะคะ breed กว้าง smal ก็คือ เอ่อเล็กนะคะ เล็กหรือว่าแคบนะคะ เอ่อ hoog laag สูง เอ่อต่ำนะคะโอเคนะคะ นี่คืออยู่ในกลุ่มของ algemeen ก็คือทั่วไปนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ positie positie คืออะไรคะ คือตำแหน่งนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีคำว่า boven onder ข้างบนข้างล่าง อ่ะ links rechts ก็คือซ้ายขวา binnen buiten ข้างในข้างนอก vooraan achteraan ข้างหน้าข้างหลัง links om rechts om ก็คือ เอ่อทางซ้ายทางขวานะคะ เอ่อแล้วก็คำว่า linksaf นะคะแล้วก็ rechtsaf ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะอ่ะดิฉันคิดว่าไม่ยากนะคะ แต่ว่าหลายคนที่ไม่ค่อยได้ฝึกแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อาจจะลืมนะคะ จริงๆไม่ยากเลยนะคะ กลุ่มที่สามดิฉันจะให้ว่าเป็น tijd ก็คือเวลานะคะ nu later nu ก็คือตอนนี้แล้วก็ภายหลังนะคะสำหรับคำว่า gisteren นะ gisteren สามารถตรงกันข้ามกับคำว่า morgen หรือกับ gisteren ก็คือ vandaag หรือว่า morgen ได้นะคะอ่าสาม vroeg laat ก็คือก่อนและก็สาย แล้วคำว่า verleden นะคะหรือว่า voorheen ก็คืออดีตนะคะ nu in toekomst นะคะก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออดีตปัจจุอดีตกับปัจจุบันนะคะหรือว่าอดีตกับอนาคตได้นะคะอ่า altijd nooit ก็ได้นะคะคือจริงๆคำศัพท์พวกนี้ไม่ได้ยากนะแต่ดิฉันพยายามที่จะแยกกลุ่มเพื่อจะได้เรียนง่าย langzaam แล้วก็ snel ก็คือเร็วแล้วก็ช้านะคะ vroeg laat ก็คือก่อนหน้าหลังจากนะคะที่สี่นะคะคิดว่าน่าจะได้สี่กลุ่มนะคะอ่ะ positive positive and negative นะคะก็คือจะมี ja แล้วก็ nee นะคะแล้วก็มีคำว่า ja nee ก็คือใช่ไม่ใช่แล้ว wel แล้วก็ niet เอ่อ echt แล้วก็ vals ก็คือของจริงแล้วก็ของปลอมนะคะแล้วก็จริงกับปลอมนะคะแล้วก็ positive negative ก็คือเชิงบวกเชิงลบนะคะ juist onjuist ก็คือถูกต้องไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็อันสุดท้ายในกลุ่มที่สี่ก็คือ goed แล้วก็ fout ก็คือดีหรือว่าถูกกับผิดนะคะโอเคสี่กลุ่มไม่ยากเลยนะคะดิฉันพยายามทำสั้นๆดิฉันคิดว่าคำศัพท์พวกนี้คือพื้นฐานมากๆ basic มากๆนะคะแล้วดิฉันจะเขียนให้ละเอียดแล้วก็ไม่อยากโม้มัวเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วก็คิดว่าสี่กลุ่มนี้นะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาฝึกดิฉันคิดว่ามีประโยชน์แน่นอนนะคะ Ik wens jullie een fijne avond นะคะ Tot volgende keer ค่ะ สวัสดีค่ะ.